เมื่อเวลา 9:30 น.ที่ผ่านมาค่ะตำรวจสภ.นาข่าได้รับแจ้งจากนายหนูการณรงค์ชัยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 บ้านขมิ้นตำบลกุดสะอำเภอเมืองอุดรธานีว่ามีคนร้ายงัดกุฏิพระสงฆ์ขโมยทรัพย์สินขณะออกเดินบิณฑบาตในช่วงเช้ามืดค่ะ ซึ่งเหตุนี้ค่ะเกิดที่วัดเสวตวรวงศ์นิวาสหรือวัดบ้านขมิ้นที่เกิดเหตุเป็นกุฏิ2ชั้นพบกับหลวงพ่อสุรพงษ์วงศ์อนุอายุ 65 ปีพระลูกวัดนำตรวจสอบภายในห้องนอนชั้นล่างค่ะที่ถูกคนร้ายใช้เสียมของวัดงัดหน้าต่างด้านหลังพังเสียหายก่อนที่จะเข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินขโมยซองปัจจัยที่ญาติโยมถวายทำบุญจำนวน 4,000 บาทที่วางไว้อยู่บนหิ้งพระไปค่ะแล้วก็มีการขโมยเอากระเป๋าเงินในย่ามที่แขวนไว้ที่ประตูห้องไปด้วยซึ่งข้างในค่ะมีกระเป๋าเงินมีบัตร ATM และสมุดบัญชีฝากธกส.ใบสุทธิพระและบัตรประชาชนพร้อมด้วยรหัสบัตร ATM ที่เขียนใส่กระดาษไว้ ซึ่งในบัตรค่ะมีเงินประมาณ 20,000 กว่าบาทที่หลวงพ่อเก็บไว้ใช้จ่ายและรักษาอาการโรคมะเร็งลำไส้และตับ ในเบื้องต้นนะคะตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายมีจำนวน1คนและเป็นวัยรุ่นติดยาในหมู่บ้าน ได้ปีนกำแพงหลังวัดเข้ามาใช้เสียมงัดหน้าต่างกุฏิเข้าไปขโมยเอาทรัพย์สินค่ะโดยอาศัยจังหวะที่หลวงพ่อออกไปบิณฑบาตร่วมกับพระเจ้าอาวาสและพระลูกวัดรวมทั้งหมด4รูปซึ่งไม่มีคนอยู่ในวัดค่ะแล้วก็ปลอดผู้คนในช่วงเช้ามืดค่ะ
นิ้วมือก็สิมาหยิบก่อนว่ารู้จักจังหวะดีบ่มีเว้นย่ามสำเร็จ มีอยู่อันนี้ก็บิณฑบาตกลับมาก็ไม่ได้เข้าห้อง ก็เลยฉันนี่นะ
ไม่ได้อยู่กุฏิ
ไม่ได้อยู่กุฏิ
ครับ
ตาเหมาะพอดี
เนาะปู่เนาะ
ลากมาข้างหลัง
เป็นกำแพงครับ
ได้ไปแล้วก็ไม่เป็นบุญหรอกมันเดือดร้อน
ครับ
ตกนรกหมกไหมไปหมดละชิบหาย
บาปหนักไหมครับลักทองพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยครับ
บาปหนักบาปหนัก
ครับ
ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดนรกยังรออยู่
ครับ
ฝากให้โจรกลับใจสา
ถ้าได้ยินอยู่ก็ให้กลับใจ
ให้กลับใจสา
อืม
อย่ามีพฤติกรรม
ครับ
เป็นโจรให้ <coughs> ถือศีลรักษาศีลเป็นคนดีซะเด้อ